เรื่องราวของอเลฮานโด กรานาโชนะครับเกมกำลังจะพลิก วันนี้นะครับหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ในอังกฤษนะครับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่รักกรานาโชนะ อาจจะได้สมหวัง กรานาโชกับการย้ายไปอยู่กับเชลซีเงินก้อนใหญ่นั้นเป็นไปได้ แต่กรานาโชจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นไปได้กว่า ผมอ้างอิงข้อมูลนะครับจากพอดแคสต์ฟาบริซิโอโรมาโนเลย สิ่งที่โรมาโนจะเล่าหลังจากนี้นะครับก็คือ 1. แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามเลี่ยง ที่จะ ละเมิดกฎ PSR หรือกฎ เกณฑ์กำไรและความยั่งยืนกฎ PSR นี้นะชื่อนี้นะ กฎเกณฑ์กำไรและความยั่งยืน PSR แมนยูกำลังจะเลี่ยงกฎนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับแมนยูก็พยายามละที่ปล่อยแอนโทนีไปละ แต่เพียงแต่ว่าดิวมาเลเซียล่ม คาเซมิโร่